ถ้านึกถึงสถานที่พักผ่อนสไตล์ฟาร์มคาเฟ่แล้วก็บวกไปด้วยกับเรื่องของการเรียนรู้ทางด้านการเกษตรด้วยนะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยก็มีศูนย์การเรียนรู้ แล้วก็เอาใจสายมูด้วยครับ ต้องที่นี่เลยเอเดนฟาร์มจังหวัดนครนายก ข้างในเนี่ยจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับ
ซื้อต้นไม้สวยงามมาปลูกที่รีสอร์ทที่วิลล่าเอเดนนะครับ แล้วปรากฏว่า ปลูกในช่วงปรับปรุงตกแต่งในช่วงฤดูฝน เราก็สังเกตเอ๊ะพอปลูกแล้วเนี่ยวันหนึ่งสองวันเนี่ยทำไมต้นไม้สวยๆงามๆดอกไม้สวยงามเนี่ย หายหมดตายหมดไม่ตายฮะคือโดนกินหมด
อืม อ๋อ
โดนสัตว์อะไรกิน เพราะฉะนั้นเราก็ให้ทาง คนสวนคนงานเนี่ยช่วยดูว่าเอ๊ะช่วยดูที่ว่ามันตัวอะไรกิน ก็ส่องดูทั้งกลางคืนตอนหัวค่ำก็ว่ามีหอยชนิดเนี้ย
อืม
เป็นตัวมากิน
อ๋อ
ก็เอาไปติดต่อประสานงานกับอาจารย์ทางคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
ครับ
ก็อาจารย์บอกว่าอ๋อหอยพันธุ์นี้ชื่อว่า อาชาติน่าซึ่งแรกเรื่องของหอยพันธุ์นี้พันธุ์อาชาติน่าเนี่ยประวัติของเขาก็คือว่าสมัยสงครามโลกที่2เนี่ยทหารญี่ปุ่น
อืม
ได้นำเอามาเป็นอาหาร
อ๋อกินได้
คือเอามากินเอาไม่อาหารก็กินเพราะมีโปรตีนสูง
อ๋อ
หอยทากที่นี้นะ
ครับ
เสร็จแล้วก็พอทำไปทำมาญี่ปุ่นแพ้สงครามก็ พวกหอยทากอาชาติน่านี้ก็ หลุดเล็ดลอดออกไปทั่วขยายพันธุ์เต็มไปหมดเลยในพื้นที่แถบเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
ทีมบริหารก็ฉุกคิดมากับคุยกับภาษาทางอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์และเกษตรศาสตร์แล้วก็บอกว่า หอยทากเนี่ยในตัวเขามีเมือกที่มีประโยชน์สำหรับร่างกายมนุษย์เรา นะเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณเราก็เลยเดินเครื่องกันต่อเลย
อืมพัฒนาต่อเลย
นะทางพัฒนาต่อเลย
ครับ
จนกระทั่งในปีประมาณ59นะ59เนี่ยก็ ค้นพบ เอาเมือกจากในตัวเขาในเมือกตัวหอยทากเนี่ยเอาไปผลิต ซึ่งไปประสานงานกับทางววสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์
อ๋อ
นะฮะ ผลิต เป็นเซรั่มออกมา
อืม
อยากขอเชิญชวนประชาชนทุกท่านนะพ่อแม่พี่น้องต่างที่ผ่านมานครนายกเราเที่ยวได้ตลอดทั้งปีก็สามารถมาท่องเที่ยวได้ที่เอเดนฟาร์มนะครับโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนอกจากท่านที่จะมีน้ำใจที่จะให้ช่วยการสนับสนุนเกี่ยวเรื่องคนทำสวนอะไรที่มาปรับปรุงพื้นที่ของเราก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับก็อยู่ตามศรัทธาของนักท่องเที่ยวทุกท่านที่จะเห็นสมควรนะเราไม่ได้บังคับว่าจะต้อง เสียค่าใช้จ่ายเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยเราไม่มีเราอยู่ที่น้ำใจ นะครับก็อยากเชิญชวนมาเที่ยวเราเปิดทุกวันนะเราเปิดทุกวัน จนกระทั่งถึง6 โมงเย็นนะครับ ประมาณ9 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะครับทุกวันนักท่องเที่ยวสามารถมาถ่ายรูปสวยงามพื้นที่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์จะมีร้านค้าเต็มหมดเลย
และที่เอเดนฟาร์มแห่งนี้ครับก็ยังมีคาเฟ่น่ารักน่ารักเอาไว้รองรับนักท่องเที่ยวนะครับที่อาจจะไปเดินท่องเที่ยวชื่นชมธรรมชาติไปถ่ายภาพมานะครับอาจจะร้อนบ้างก็มานั่งพักที่นี่ครับเพราะที่นี่เนี่ยก็มีเครื่องดื่มคอยให้บริการนักท่องเที่ยวอยู่ครับอย่างตอนนี้ครับผมก็สั่งมาเป็นสตรอเบอรี่โซดานี่ครับเป็นอย่างนี้เลยน่ารับประทานมากๆเดี๋ยวลองชิมให้ดูนะครับ จากร้อนๆมานะสดชื่นมากๆเลยเพราะว่ามีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนะแล้วก็นอกจากนี้ครับก็ยังมีเค้กน่ารักน่ารักแบบนี้ซึ่งมีวัตถุดิบที่ดีมากๆครับเพราะว่า ทางร้านเนี่ยก็บอกว่าใช้วัตถุดิบคุณภาพดีเป็นเนยเขาเรียกว่าเป็นเนยแท้นะไม่ใช่ของเทียมดีต่อสุขภาพครับ และที่นี่ยังสามารถมาสักการะองค์เจ้าแม่กวนอิมกายมุกปางประทานพรได้อีกด้วยนะครับและใกล้ๆกันครับก็ยังมีจุดเสริมพลังชีให้กับตัวเองและก็เป็นจุดขอพรเจ้าแม่กวนอิมซึ่งก็สามารถขอพรได้คนละ1ข้อเท่านั้นนะครับ และถือว่าเอเดนฟาร์มแห่งนี้ครับก็มีครบทั้งแหล่งเรียนรู้มุมถ่ายภาพสวยๆอาหารและเครื่องดื่มรวมถึงนักท่องเที่ยวสายมูนะครับก็สามารถมาขอพรได้ตามความมุ่งมา่ปรารถนาครับ